สวัสดีครับ เด็กหงส์ออนทัวร์ ความสุขอยู่ที่การเดินทาง มื้อนี้สิมาพ่นสีตัวฝาครอบครับ ฝาครอบตัวเนี้ย พ่นสีสเปรย์ครับ ตัวนี้ดำด้าน พ่นเลยสีลอกได้ครับ ตัวนี้พ่นแล้วลอกได้ อันนี้มันเป็นโครเมียมครับ พอมันถืกน้ำ ถืกน้ำฝนน้ำหยัง มันสิเป็นคราบเหลืองๆ ครับ คราบสนิม แล้วก็ดูแลยาก ผมเลยเอาสเปรย์ดำด้านครับ พ่น ก่อนสิพ่นเราก็ติดเทปครับ นี่ครับ เราต้องติดเทปกันแถวๆ นี้ก่อนครับ ว่ามันถืกละอองสีครับผม พวกไฟพวกหยังใช่ครับ มาครับ เรามาทดสอบเฮ็ดเบิ่งครับว่าครั้งแรกคือกันครับ สีลอกได้นะ ยี่ห้อนี้เลยครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาเตรียมชิ้นงานกันครับผม อ่ะ ลุยเลย
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาครับ เรามาเตรียมชิ้นงานกันครับ ก็สิมีกระดาษเทป ก็สิมีกระดาษขาว กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ครับ เอามากัน นี่ครับ เราก็มาแปะ ตัวนี้มันต้องใส่กระดาษกันไว้บ่วะ ปิดให้มันถืกแต่เฉพาะไอ้โครเมียมอะครับ ไอ้สีมันถืกแต่โครเมียม หลังจากเรา เตรียมงานเสร็จแล้วครับ เตรียมงานเสร็จแล้วเราก็พ่นด้วยสีตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดผิวไม่ให้มันแล้วครับ แล้วก็เอา ติดกันไว้เนี่ยเราจะพ่นตามเนี่ยครับ แต่ไฟนี้ไม่ต้องเราก็ปิดไว้ก่อน อันนี้ก็กันไว้กันรองสี ครั้งแรกเหมือนกันครับ รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง มา ไล่จากนี่ไปนี่ กลิ่นมันจะเป็นเหมือนน้ำมันยังไงไม่รู้ครับ ครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้มันจะเกาะให้หรือเปล่าไม่รู้ ทดสอบดู ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ มันจะลายๆเยิ้มๆยังไงไม่รู้ พ่นอีกรอบหนึ่ง สีมันเป็นยังไงไม่รู้เห็นเป็นเม็ดๆยังไงไม่รู้ น่าจะเป็นยางๆนะผมว่า ลองดู เหมือนสีระเบิดเลยหรือว่ามันยังไม่แห้งไม่รู้ครับต้องลองดูก่อนครับลองให้มันแห้งก่อน โอเคครับ ทิ้งไว้มันแห้งก่อน ลองดูจะเป็นยังไง เนี่ยครับ ครั้งแรกเหมือนกัน ดูมันจะไหลๆยังไงข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นเม็ดๆอยู่ ต้องไล่พ่นไล่ก่อนนะ อุ้ยโดนวะ ข้างล่างดูไม่สวยเลย เดี๋ยวไล่ใหม่ครับ โอเค มันสีไม่เต็ม โอเค ดูดีแล้ว นี่ครับ ยี่ห้อตามนี้เลย ดูข้างล่างอ่ะมันดูมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนครับ ครับนี่ครับพ่นแล้วนี่ ครับพ่นแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะแกะออกนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เพิ่งพ่นเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ พ่นไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นสีดำด้านครับ สีลอกได้ นี่แหละครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งครับ ผู้ใดสนใจ ไม่ยากครับ ฝึกฝนเฮ็ดด้วยตัวเอง นี่ครับ เดี๋ยวสักพักผมก็แกะนี่ออก นี่ครับ แกะออกได้เลยแหละนี่แกะแล้ว นี่ครับ เอาพ่นแล้วเราแกะ ครับ เนี่ยลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม นี่ บ่ยากเดี๋ยวเหลือข้างหลัง ข้างหลังนี่ก็ เอาไว้เฮ็ด มื้อนี้มันบ่ทันครับเอาไว้มื้ออื่น ครับข้างหลัง พวกนี้มันสิโครเมียมมันสินะเป็นคราบสนิมคราบแดงๆสิครับ อ่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้เด้อครับผม เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทางเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ